สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันที่ 3 เดือนเมษายนนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมออกเดินทางมาที่จังหวัดระนองนะครับ เดี๋ยวทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดระนองนะครับ ว่าจังหวัดเล็กๆนี่ครับอยู่ติดกับทะเลอันดามันนะครับ ฝั่งของประเทศพม่าของเรานี่ครับมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ทุกคนก็วันนี้ก็อาจจะมีหลายคลิปนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวชมจังหวัดระนอง ในหลาย ๆ มุมที่ทุกคนอยากเห็นและก็อยากรู้กันนะครับ ทุกคนทริปนี้นะครับผมใช้เดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ เราออกจากกรุงเทพประมาณ7โมงครึ่งใช่ไหมครับประมาณ7โมงครึ่งและตอนนี้นะครับ ก็เหลืออีกประมาณสัก 30 กิโลนะครับ เราก็จะถึงตัวเมืองระนองแล้วครับทุกคน เวลาตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 16นาฬิกา20 นาทีครับ ก็เราใช้เวลาเดินทางก็เกือบเกือบครึ่งวันเลยนะครับทุกคนนี่ครับ แต่ว่าทุกคนสิ่งที่ผมประทับใจมากที่นี่ก็คือ ความเขียวขจีของธรรมชาติรอบทางนี้ครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาของถนนนี้ครับทุกคนที่นี่อากาศดีมากๆครับ เรื่องฝุ่นเรื่องละอองของค่า PM 2.5 ที่นี่ครับบอกเลยครับทุกคนว่าที่นี่ไม่มีครับ ที่นี่อากาศดีจริง ๆ เลยครับนี่ฮะแล้วก็อุณหภูมิก็ไม่ร้อนมากครับในช่วงกลางวันก็ประมาณ 35 องศาครับ แต่ก็ถ้าเทียบกับทางอีสานหรือว่าทางภาคกลางนะครับ ที่นี่ก็ถือว่ายังไม่ร้อนเท่าทางภาคเหนือหรือว่าภาคกลางของบ้านเราครับ ทุกคนนี่ครับ ให้ดูสภาพถนนของที่นี่ครับ ปริมาณรถน้อยมากครับ แล้วก็ขับสบายครับ ถ้าใครจะเอารถส่วนบุคคลมานะครับ รถยนต์นะครับส่วนบุคคลมาก็แนะนำเลยครับ ขับง่ายขับสบายครับนี่ฮะถนนเป็นถนนสี่เลนเลยครับนี่ครับ สวยงามมากจริงๆนี่ครับสองข้างทางของจังหวัดระนองนะครับ ก็จะเป็นสวนยางพาราครับนี่ครับ สลับกับพวกสวนผลไม้ เช่นพวกทุเรียนนี่ครับผลไม้พวกทุเรียนมกมังคุดครับนี่ครับครับพรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำกันนะครับที่ทะเลพม่าครับ ซึ่งเราต้องข้ามไปที่เกาะสองครับ แล้วก็จะไปที่เกาะหัวใจมรกตครับ ซึ่งก็คอยติดตามทุกคนว่าพรุ่งนี้ครับทะเลพม่านี่ครับจะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหน ถ้าเทียบกับทะเลที่บ้านเราแล้วครับ ทุกคนเนี่ยสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็สวัสดีเช้าๆนะครับ ของอีกวันหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ภูเขาหญ้านะครับ ทุกคนซึ่งก็เป็นภูเขาหัวโล้นนะครับ ซึ่งก็อยู่ห่างจากตัวเมืองระนองประมาณ 10 กิโลครับนี่ครับอันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวของเมืองระนองนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่ก็คือภูเขาหญ้าครับ แล้วก็จะมีอุทยานแห่งชาติน้ำตกเหงานี่ครับนี่ครับแต่ว่าช่วงนี้ทุกคนน้ำตกไม่มีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนหรือฤดูแล้งครับ ก็จะไม่มีฝนมานะครับ ทุกคนก็ในตัวเมืองก็จะมีพระราชวังรัตนรังสรรค์นี่ครับเป็นอุทยานของที่ประทับของร5ครับแล้วก็มีน้ำพุร้อนครับนี่ครับนี่ฮะน้ำพุร้อนก็อยู่ในตัวเมืองครับทุกคนแล้วก็มีเขตพันธุ์รักษาสัตว์ป่าคลองนาคา แล้วก็มีอุทยานแห่งชาติแหลมสนครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนผมอยู่ที่ภูเขาหญ้าครับนี่ครับอันนี้คือแผนที่ของตัวเมืองระนองนะครับนี่ครับก็ติดกับจังหวัดชุมพรที่อำเภอ กระบุรีนะครับทุกคนนี่ครับแล้วก็ไล่ลงมาที่ตัวเมืองครับแล้วก็มาจบที่กิ่งอำเภอสุขสำราญครับซึ่งก็เป็นเขตติดต่อกับอำเภอจังหวัดพังงาครับทุกคน อันนี้ให้ดูวิวนะครับทุกคนเห็นตรงหน้าไหมครับอันนั้นคือน้ำตกนะครับทุกคนน้ำตกงาวนะครับนี่ครับเห็นครับ ถ้าใครมาช่วงหน้าฝนนะครับนี่ครับก็จะมีน้ำตกไหลลงมาตั้งแต่ข้างบนเลยครับนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมครับที่เป็นรอยหินนี่ครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับทุกคนนะครับที่เป็นรอยที่ สีขาวๆอันนั้นคือรอยของน้ำตกแล้วครับซึ่งตอนนี้ก็ เป็นที่น่าเสียดายครับหน้า แล้งก็จะไม่มี น้ำนะครับให้เห็นครับแล้วก็แต่ว่าให้ดูครับธรรมชาติของที่นี่ครับป่านี่เขียวมากทุกคนนี่ครับป่าเขียวขจีครับ เห็นไหมครับตรงนี้คือเป็นลานโล่งตรงนี้คือเป็นภูเขาหญ้านะครับเดี๋ยวจะให้ดูจะแพนให้ดูครับนี่ฮะ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ย นี่ฮะ ผมว่าบรรยากาศน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับถ่ายรูปสวยครับช่วงเย็นๆถ่ายรูปสวย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูบนภูเขาว่า ข้างบนภูเขาเนี่ยครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง นี่ฮะ ก็วันนี้เป็นวันปกติธรรมดาครับแล้วก็เป็นช่วง <laughs> ที่แดดแรงมากทุกคนแดดที่ใต้นี่ก็แรงเหมือนกันนะครับทุกคนถ้ามาก็ ให้ทุกคนเตรียม ครีมกันแดดหรือว่ากันร่มมาด้วยนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างจะแรง นะครับ จริงๆเหมาะเวลาที่เหมาะมาเที่ยวน่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับอากาศ ช่วงประมาณสัก 4-5 โมงเย็นนี้ครับทุกคน ภูเขาไม่สูงมากนะครับก็สามารถปีนขึ้นได้ครับ เนี่ย นองตรงนี้ก็ติดกับถนนนะทุกคนแล้วก็ เข้ามาก็ไม่ต้องเสียค่าเข้านะครับทุกคนไม่ต้องเสียค่าเข้าชมครับนี่ฮะก็เข้าฟรีครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับผมไม่รู้ว่าตรงนี้คือ ทำไมหญ้าตรงนี้มันแห้งหมดเลยครับทุกคนนี้ครับมันไม่มีความเขียวเลยครับแล้วต้นไม้มันก็ค่อนข้างจะน้อยครับผมสันนิษฐานว่าข้างล่างน่าจะเป็นพวก หินดินดานหรือว่าเป็นพวก เป็นกรวดนะครับทำให้ต้นไม้แถวนี้มันไม่ เจริญแล้วก็เขียวเหมือนตรงส่วนอื่นของตัวเมืองระนองครับทุกคนนี่ฮะ ภูเขาหญ้าตรงนี้นะครับจุดหลักๆที่เป็น top peak หรือว่าจุดสูงสุดก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ลูกครับอันนี้คือลูกแรกนะทุกคนแล้วก็อันนี้คือลูกที่2แล้วก็ ด้านหลังอีกลูกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนินที่ น่าจะต่ำสุดแล้วครับทุกคนเดี๋ยว ผมจะลองขึ้นไปจุดแรกตรงนี้ดูครับว่าข้างบนนี้ครับมันจะสวยแค่ไหนครับทุกคนไปดูด้วยกันเลยครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะทุกคนให้ดูวิวช่วงนี้ครับให้ดูท้องฟ้าสวยมากครับ ถ้ามาช่วงนี้ก็จะดีหน่อยครับอาจจะร้อนหน่อยนึงแต่ว่าก็จะให้เห็นบรรยากาศเห็น ท้องฟ้าที่ไม่ใช่ฤดูฝนครับมันก็จะสวยเขียวแล้วก็แบบสีฟ้าสีครามมากครับแล้วก็ สีฟ้าก็ตัดกับภูเขาหญ้านี่ครับซึ่งเป็นสีน้ำตาลเลยครับทุกคนก็เป็นภาพที่สวยงามจริงๆครับนี่ฮะ จะให้ดูวิวนะครับนี่ครับ นี่ฮะ ว้าว ถัดจากภูเขาหญ้าไปก็เห็นความเขียวขจีแล้วทุกคนเห็นไหมภูเขานี่ครับ อันนั้นคือน้ำตกนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับเป็นร่องรอยของน้ำตกที่ไหลลงมาจากภูเขาสูงนี่ครับเห็นไหมฮะ ถ้าใครจะเห็นน้ำตกอยากเห็นน้ำตกก็ช่วงมาหน้าฝนนะครับ ช่วงประมาณเดือน น่าจะตุลาสิงหาช่วงนี้น้ำเป็นฤดูฝนที่ค่อนข้างตกชุกที่ระนองครับ ก็จริงๆ จังหวัดระนองก็ได้ขึ้นชื่อว่าฝน8แดด4ครับคือ ฝนแทบจะตกทุกวันครับฝนนี้มากกว่าแดดด้วยซ้ำไปครับทุกคนนี่ครับ โอ้สวยจริงๆเลยครับบรรยากาศดีมากครับ ที่นี่นะครับถ้ามาเที่ยวช่วงนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะครับทุกคนไม่มีครับและท้องฟ้าภูเขาก็เป็นสีเขียวครับไม่มีคำว่าการเผาไฟหรือว่าทำลายป่าเหมือน ภาคอื่นๆของบ้านเราครับทุกคนนี่ฮะ ถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ถ้าเกิดจะเดินขึ้นภูเขา หัวโล้นภูเขาหญ้าที่ระนองไม่ต้องกลัวหลงนะครับ ทุกคนเพราะว่า มันจะมีทางเดินที่แบบว่าสังเกตง่าย แล้วก็ พื้นที่มันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากครับนี่ครับ แต่ว่า ก็ให้ระวังนะครับในการ เตรียมตัวมาครับ ก็ให้ทานข้าวมาก่อนทุกคนแล้วก็รองเท้าก็ควรจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ เพราะว่า มันจะมีพวกโขดหินนี่ครับแล้วก็ค่อนข้างจะชันมากนี่ครับ รองเท้าแตะผมไม่แนะนำนะครับทุกคนเพราะว่า กลัวปัญหาเรื่องการลื่นไถลนี่ครับทุกคนนี่ครับผมกำลังขึ้นไปแล้วครับ ไปดูจุดสูงสุดกันทุกคนว่าตรงข้างบนนี่ครับมีอะไรให้ดูบ้าง ในที่สุด ผมก็พิชิต ยอด จุดที่สูงสุดของภูเขาหญ้าได้นะทุกคน แต่ว่าก็ <laughs> เกือบตายครับทุกคนหอบเลยครับนี่ครับ แต่ตรงภูเขาที่ผมอยู่ตรงซ้ายมือขวาภูเขาลูกแรก ไม่ใช่ภูเขาที่สูงที่สุดนะทุกคนภูเขาที่สูงที่สุดคือภูเขาตรงหน้าผมนี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีนี่ครับเห็นไหมครับมีอยู่ประมาณ2คนนักท่องเที่ยวนะครับ เขาขึ้นไปถึงข้างบนแล้วทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมขอบายจริงๆครับเพราะว่า หนึ่งคืออากาศมันร้อนมากครับทุกคนแล้วผมไม่ได้เอาน้ำขึ้นมาด้วยครับ ตรงจุดนี้ก็มันจะมีทางเชื่อมเห็นไหมครับก็สามารถทางนี่ครับลัดขึ้นไปยัง ภูเขาอีกลูกหนึ่งได้ครับ ก็ให้ดูครับ ถ้าจะมาทุกคนให้มาช่วงเย็นนะครับอย่ามาช่วงกลางวันแบบนี้ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก แต่ว่าพอถึง มาอยู่ข้างบนสุดตรงนี้แล้วคือ ให้ดูครับวิวของเมืองระนองครับนี่ครับ ให้ดูภูเขาครับทุกคนนี่ครับ คือเขียวขจีมากจริงครับ ก็เป็นที่ดีใจนะที่เรายังมีธรรมชาติหลงเหลืออยู่นี่ครับทุกคนก็ถ้าใครมาระนองไม่ว่าเป็นฤดูไหนนะครับ ทุกคนเราก็จะเห็นบรรยากาศนี่ครับ เป็นสีเขียวตลอดทั้งจังหวัดเลยครับนี่ครับ แต่ว่าถ้ามาช่วงฝนก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องฝนนะเพราะว่าคือฝนตกทุกวันจริงทุกคนตกทุกวันแล้วตกตลอดกันเลยครับ อันนั้นคือข้อเสียครับในฤดูฝนครับ ที่นี่ไม่มีฤดูหนาวนะครับ ทุกคนมีแต่ฤดูฝนแล้วก็เป็นช่วงหน้าร้อนฤดูร้อนครับก็ฤดูร้อนก็ช่วงประมาณนี้ครับมีนาเมษานี่ครับปลายปลายกุมภาครับก็จะเป็นฤดู ที่ ทะเลครับของอันดามันก็ ค่อนข้างที่จะ สงบคลื่นนะครับ ก็เป็นฤดูท่องเที่ยว มาดำน้ำดูปะการังครับ ตรงข้างล่างผมตรงนี้ก็คือเป็นสวนยางพารานะครับ ทุกคนนี่ครับสวนยางพาราแล้วก็สลับกับสวนปาล์มของชาวบ้านของที่นี่ฮะนี่ครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวภูเขาหัวโล้นนะครับหรือว่าภูเขาหญ้านะครับ ก็ ขับรถออกมาจากตัวเมืองนะครับ ที่จะไปทางกะเปอร์หรือว่าทางพังงาครับ ไม่ไกลทุกคนประมาณ 10 กว่ากิโลครับ 12 13 กิโลก็มาถึงที่นี่แล้วครับ ภูเขาหญ้าก็อยู่ฝั่งขวามือครับ ก็ กลับรถมาแล้วก็เข้ามาจอดด้านในได้เลยครับ ทุกคนนี่ฮะ ตรงข้างหน้าข้างล่างนี่คือเป็นลานจอดโล่งเลยทุกคนนี่ครับลานจอดโล่งเลย ผมก็จะว่ามันไม่สามารถปลูกต้นไม้หรือว่าอย่างอื่นได้งามมาก เพราะว่าอาจจะเป็นที่ข้างล่างพื้นดินนะครับ อาจจะเป็นหินหรือว่าเป็น ดินที่ไม่มีคุณภาพเท่าไหร่ครับทำให้ต้นไม้ทุกอย่างนี้ไม่สามารถเติบโตได้ตรงนี้ฮะนี่ครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ครับ พามาเที่ยวจังหวัดระนอง แล้วก็วันนี้ครับผม มาเที่ยวที่ภูเขาหญ้าหรือว่าภูเขาหัวโล้นครับของจังหวัดระนอง ก็ คงต้องจบเพียงแค่นี้ครับทุกคนถ้า ใครอยากจะมาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อนครับ ทุกคนก็มาเที่ยวได้ครับ แต่ก็ให้พกครีมกันแดดหรือว่าร่มมาด้วยครับเพราะว่าช่วงกลางวันที่นี่อากาศร้อนมากครับนี่ครับทุกคนก็อันนี้ครับเป็นวิวของภูเขาหัวโล้นนี่ครับก็ผมคิดว่าเวลาที่เหมาะจะมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปน่าจะเป็นช่วงเย็นๆครับเพราะว่าอากาศจะไม่ร้อนมากครับนี่ครับทุกคนก็โอเคครับสำหรับคลิปเที่ยวระนองก็ยังไม่หมดนะทุกคนคลิปวันนี้ก็เป็นการพามาเที่ยวรีวิวของภูเขาหัวโล้นหรือว่าภูเขาหญ้าที่นี่ครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ